สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับผม ทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับ โอ้ สัวสิตื่นพี่น้องค่ำพอดีครับ คุณนะ โอ้ เนี่ยครับ มื้อนี้เดินทางสามร้อยกว่าโลครับพี่น้อง ค่ำเลย ปูสาดจองแล้ว ทางพี่ มาอีกแล้วสองผืน โอ้ สถานที่เป็นลานสนามฟุตบอลเพิ่นว่านะครับ กว้าง อู้ล้อมสังกะสีเอาฮอดป้ายหญ้าพุ่นครับ ทางเวทีตอนนี้ก็บ่ทันแล้วนะครับพี่น้องยังบ่แล้วดีนะครับ โครงเหล็กแล้วแล้วเหลือติดตั้งไฟกับฉากนะครับผม ขั้นฮอดขั้นตอนนี้ก็อีกบ่โดนครับพี่น้อง โอ้ จองแล้วจองที่แล้วจองที่แล้วโอ้ หลายตะเวนเถอะเนาะโอ้ผู้เพิ่นเต้นรถแห่วังเวทตัวนี้ เนี่ยครับ รถก็สิแล่นเข้าในวัด นำกันพุ่นละกับผม ในการเลย เบิ่งหน้าเวทีแล้วเข้าไปหลังเวทีนำครับพี่น้อง หลังเวทีนำ เนี่ย ก่อนนะโอ้ตันตื่นแล้วโอ้ ไอ้สุดรอเถอะวะมื้อนี้ไหม พุ่นรถเขาจอดที่พุ่นครับรถในการใช้แน่รถปอมแปม จอดที่พุ่นรถ เพีย โอ้ ครับผม ว่าจะไหนแม่
มาหับอีก
อันไหน
ร่มว่างตารางให้แม่เนี่ยเขาตั้งพี่
เขาทางไหน วางไว้แต่ล่างนี่บ่
ว่างไว้ก็ขึ้น
โอ้ตรงนี้เนาะ โอ้คือใส่ผู้เดียวหลาย
เอา
อันแท้
มาถูกจังหวะเนาะ
เพราะผู้เดียวนึงคือใส่หลายอันแท้สนอก
ไอ้บ่ไอ้
โอ้
เจขอบใจลูก
ครับผมแม่ อันไหน อันไข่ล่ะครับผม ไข่แล้วไข่แล้วโอ้ คุณเอา เต็นท์เฮาอยู่ไสน้อพี่น้องครับบัดนี้ ต้องหาดิ หาเต็นท์ก่อน ที่ย่านเล็ก ตะไล จอครับเพิ่นเพิ่นสิติดตั้งจอ พี่เดเจอแล้วครับ โอ้เป็นตะลับดีแต่ว่ามื้อนี้แหมมันลอยมันอั่นสูง พี่น้องครับลมเข้าบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจั่งค่อยแก้ไขเนี่ยต้องใส่ผ้าคือจั่งของเพิ่นนี่ของเรามันลอยสูงบัดทีนี้ลมมันเข้าแล้วมันหนาวครับนี่ยามมื้อคืนหนาวของก็หายได้ง่ายนะครับนี่มันเหลียวเข้าไปเห็นโลดคันห่าเวลาคนบ่อยู่เนี่ยมันต้องใช้คือจั่งของเพิ่นครับของเพิ่นแบบผ้าแบบนี้มันค่อยสิบ่ลอยนะครับเห็นบ่มันลอยนะครับมันลอยถ้าเป็นแบบพวกแบบนี้สิบ่ลอยนะครับเปิดที่มันสีกว้างๆแหน่นะครับต้องไปหาซื้อใหม่ที่มันเป็นลายมีคาดแบกนำแบบนี้มันค่อยมันค่อยสิความกว้างมันมันค่อยสิฮอดพื้นนะครับเนี่ยของผมเนี่ยของผมมันมันมันลอยคักลอยคักอีกอีกอย่างหนึ่งคือเต็นท์ผมมันมันสูงนำเต็นท์มันสิสูงกว่าเต็นท์อันอื่นเนี่ยครับนี่เฮ็ดแบบนี้มันสิมิดชิดเลยโอ้หัวหน้าใหญ่เลาคือนอนหนาวเป็นตาอุ่นห่มผ้าเป็นตาอุ่นแท้
หลวงพ่อจำศีลจำ
บ่ทัน
จำวัดยามไหนบัดนี้
บ่ทันได้ถึงเวลาอยู่อีกจักประมาณพู้นล่ะสามสี่ทุ่มพู้นล่ะอย่าว่ากินน้ำแข็งได้เสยเถาะหนาวปานนี้
อืม
โอ้ย
หาน้ำแข็งมาได้
หลวงพ่อไปพาบ่แก่บ่
เอาเลยจ้าเอาไปข้างในอันนี้อยู่เราสิไปหาย่างเลาะเบิ่งตลาดข้างนอก
น้ำปนกระจิกคือเรา
ได้หยังกินแหน่นี่ครับเนี่ยโอ้บักหอยก็มีเด้อต้มบักหอยบ่
หลายอย่าง หอยหน้า
เอ้าบักหอยนา
อืม
ฮะพู้นย่างไปแล้วเลี้ยวซ้าย
หอยหน้ามันน่าทำ
คนเรามีบักหอยนายายเว่อร์ ยายเว่อร์เป็นจั่งใดอาการ
อาการก็เป็นยังเห็นเลยแล้ว
บ่บ่บ่ไข้บ่หนาวแล้วเนาะ
เจ็บแต่แขน
โอ้ยนอนทับดอกอันนั้น
เจ็บแขนเพื่อจะหลอดเป่งมือหนึ่งคือใส่บาเลียดวานออก
พ่อใหญ่หลอดเต็ง
หนาไปที่
<laughs> โอ้ย
ได้กินยาไปแต่ไข้แน่แล้วล่ะ
<laughs> ครับผม
เตียงละชุดเพชรคูดเอาเรียกฟาดออก
อันนี้ไอ้เอกตัวนี้อยู่หม้องตำแหน่งนี่บ่ทันมานี่
เออ
คันบ่ทันได้มาต้องแม่นหัวหน้าใหญ่เลานี่ลูกพี่
โอ้ยขนาดเมื่อวานเดแล้วมา รถอาจารย์ดนตรีมาหอดก่อนหมู่แหละ
<laughs>
ตะมาตะมาตะมาอยู่ล็อกสองสามตู้ปุ่นแล้วมา
เลาใจเย็นตั่วซอใจเย็นตั่วไอ้เอก
แล้วบอกไปนอนวัดมาแล้ววะ
ซอใจเย็น โอ้ยนอนก็สินอนค่ำโพด นี่อ่ะ กำลัง เร่ง ฝ้าวติดตั้งครับ เพราะว่ามันมันมันมีคำนะครับจักหน่อยแสงเบิด เดี๋ยวบ่เห็นหู เนี่ยครับ รถลังอยู่ตรงทางที่ คือว่า เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แล้วเนาะ มันค่อยบังอันนั้นได้เนาะ มันค่อยกันน้ำได้ แล้วก็มันก็กว้างน้ำนะมันฮอดพื้นเลย ของอ้ายมันเขินไหม แล้วลมมันเข้ายามมื้อแลงบัดนี้หนาวบัดนี้
อันนี้ก็ถ้าอันบ่เอาแนวหนีบไว้ก็เข้าอยู่
เห็นบ่ครับ
ต้องเอาแนวหนีบไว้ยังบ่เข้า
มันฮอดพื้นไหมมันพอดีไหม เนี่ย พอดีเลย พอดีพอดี มึงไปเบิ่งเท้าตันขนของครับพี่น้องครับ มื้อนี้แต่งตัวแบบ มาในในแนวแบบ นักกีฬาเด้มื้อนี้พุ่นน่ะแม่เราซื้อชุดมาให้ตัว พี่เปิ้นครับ แม่เปิ้นเพิ่น รอเด้มื้อนี้รอเด้บ่ธรรมดาเด้ จัดเต็มเด้มันแม่นมันแม่นตันแบบ งูๆปลาๆเด้ในนี่ แบรนด์เนมทั้งหัวจรดเท้าเด้นี่ เหลือตั้งแต่อาบน้ำท่อนตัว <laughs> มึงรองเท้าเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ รองเท้าก็บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ โอ้ พุ่นน่ะมึงสุดบัดนี้ พุ่นน่ะ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเบิ่งกางเกงบัดนี้ เสื้อบัดนี้ โอ้ เบิดนี่นี่เบิดบ่แม่นน้อยเด้นี่ รวมมูลค่านี่ แพงกว่าคนบ่ง่ายซะไป <laughs> เอาพี่น้องเฮาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ